ชัดหน่อย005ก็580โอเค
ไม่อากาศ
อืมใช่ลืม
แล้วก็กด
เนี่ย แค่นั้นเหรอ เต็มแล้ว เกิน นิดนึง
แถม
โอ้แถมมาพอดี
590แถม10 กรัม
ตอนผมทำไอทีนะมันต้อง
ลม
เคยเห็นแต่คนเล่น มายากลปะ
โดนไฟ
ฮะ
โดนพัดลม
ปิดไหม
ได้
นี่ไง เป็นเปลวไฟสีเขียวๆเนาะ
นี่ น้ำมัน
อืม
น้ำมันคอม
คิดว่าที่ช่างเขามาหาไม่เจอมันน่าจะรั่วแห้งเนาะ พอเติมน้ำยามันก็ซึมออกมาปะ
ใช่ ทีแรกอาจจะยัง น้ำยาน้อย
อืม
<coughs> พอเติมเข้าไปใหม่แล้วน้ำมันคอมก็ออกมาพอมีแรงดันขึ้นมา แรงดันขึ้นมามันก็ซึมออกมาได้
อืม ก็เลย
แรกๆอาจจะยังไม่ออก
ก็เลยทำให้เราหาจุดรั่วง่าย
อีกข้อหนึ่งไม่มาก สามข้อนี่แหละที่มันติดไฟ นะฮะ
เดี๋ยวเราอัดในโตแล้วเนาะ
บ้านผมเนี่ย
อัดเข้าไปเท่าไหร่นะ
ก็ประมาณ350
อุ้ย เหมือนเคสเมื่อวานอะ
แต่เวลาทำกับข้าวทิ้ง
เออนะ
เหมือนเคสชาร์ปเลยรั่วเป็นแบบปุ๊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 บเหมือนกันเลยเนี่ย นี่
รั่ว
รั่วข้อเดียว
ข้อเดียว
ข้อเดียวนะครับพี่เจอจ่ายจบนะ
เนี่ยค่ะเหมือนออกซิเจนปลาเลย
อ๋อได้ครับ
วันนั้นหนูก็เจอชาร์ปเนี่ยรั่วเหมือนกันจุดเดียว
ได้ครับ
เป็นฝอยๆ
วันนั้นก็ชาร์จมันไม่ซ่อม
มันก็พิสูจน์เห็นครับไม่ต้องมาบอกว่าตรงนี้มั้ง มั้งอะไรมึงพระเหรอ มั้งคือพระ
ไม่มันตะแคงลง
ไม่อย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่มันก็รั่วฝั่งนี้
อืมได้ครับ
ขอแค่ไม่ตรงกลางแผง
อ้าวแล้วพี่ ไปทำรูนี้แล้วอีก10 วันมันไปรั่วรูอื่นนะ
อ๋อไม่ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องของอนาคต
อ้าวดวงพี่ไม่ดี
ดูพี่ไม่ดี
<laughs> ก็เราเช็คจุดที่มันรั่วแล้วเชื่อมอะค่ะถ้าหนูไปลามเอาไฟลนหรือว่าไปเชื่อมอะมันจะยิ่ง
อ่าโอเคเข้าใจได้จบครับ
ทำให้มันบางลง ก็รับประกันจุดนี้ให้พี่
แต่ถ้ามันผมต้องถ่ายรูปไว้ไปรั่วข้ออื่นอีกก็ไม่เกี่ยวกับหนูนะอะไรอย่างนี้ป่ะ
ถ้าจุด ใช่
เดี๋ยวจะมีสเปรย์เคลือบให้ครับ
<laughs> ก็มาตรวจเช็คให้อยู่ดีแหละค่ะว่า
สเปรย์เคลือบให้
มันรั่วจุดเดิมหรือเปล่าแต่พี่ก็คงไม่ซ่อมแล้วแหละ
เปลี่ยนแม่งเลย
เพราะว่าถ้ารั่วจุดเดียว รับรองว่าเกินปีค่ะ เพราะว่าจุดเดียวมันก็เห็นชัดเจนแล้วเราหาอาการมัน มีอย่างพี่บอกมีที่มาที่ไปอ่ะ
เออเอาเถอะ
ที่บ้านผม
<laughs>
ที่บ้านก็เป็น Carrier แบบเชื่อมใช้งานมาก็3 ปีแล้ว
ใช่
เป็น
รูสองรูป่ะของเรา
สองรูสองข้อเลย
อืม
ก็เชื่อมสองข้อ
ทุกวันนี้เย็นฉ่ำเลยอ่ะ แอร์ลูกค้า
ลูกค้าไม่ซ่อมครับแล้วก็
แอร์เย็นฉ่ำนะครับแต่ลูกค้าเหงื่อตกเจอค่าซ่อม
เงินตก
<laughs>
อันนั้นเคสนั้นลูกค้าเปลี่ยนใหม่มั้ง
บางทีลูกค้าก็ถอดใจไงมันแบบมันหลายรอบแล้วอะไรเงี้ย ก็คือเปลี่ยนยี่ห้อไปเลยไงค่ะเราก็รับเทิร์นมา
เออจริง อ้าวอย่างเงี้ยรับเทิร์นเท่าไหร่ถามก่อน โอเคผมเข้าใจละเจอจ่ายจบแล้ว
นี่ก็เดี๋ยวเราเอาในโตออกนะคะแล้วก็จะไปเชื่อม ข้อเดียว นี่ ก็ยังสภาพก็ยังดีอยู่นะ
ข้ออื่นก็สวยนะรั่วข้อเดียว
ตอนนี้อายุแอร์ก็3 ปีกับอีก1 เดือนนะคะ ก็หมดประกันแล้วอะค่ะ ก็เลย ทำการเชื่อมรั่ว
โอ้แต่ถ้ามันเกิน3จุดนะ
ตัวนี้ก็เป็นรหัส
ผมบอกหยุดเลย
ผมเคยไปซ่อมเด็กขึ้นอยู่รั่วประมาณ
42ABF013 นะคะ Carrier ตัวธรรมดา
คุณเลย คุณไปหมดเลย ห้องทุกข้อเนี่ย
ถ้าอย่างเงี้ยผมไม่ recommend ให้ ไม่แนะนำเลย ไม่แนะนำให้
แต่ก็ยัง เปิดแก๊สเลย
เบา
ไฟแรงมากเลยทะลุอีก
มันไม่แรงหรอ มันไม่แรง
เดี๋ยวก็ปิ้งหมูฮะ
เอาอีกด้านหนึ่งเหรอ
พริกสับแล้วก็แนวบนอีก
อืม
ไฟแรงมากก็ทะลุเบาไปก็ไม่ติด
ตกลงขึ้นอยู่กับประสบการณ์หรือดวงนะ
อันนี้ประสบการณ์แล้วค่ะ <laughs> อันนี้ไม่ต้องใช้ดวง
จะมีจุดพอเหมาะกันนะ ถามว่าเคยทะลุไหมแรกๆก็ มีฮะมีอยู่กว่าจะปรับได้
อันนี้ฟังแป๊บๆแล้ว
อืม
ถ้าไปถึงสวีเดนมันคือ
นี่ก็จะอัดในตัวรอบสองหลังจากเชื่อมนะ ใส่เท่าไหร่อ่ะ
ก็เท่าเดิม350ถึง400ดันไปเลย อันนี้ก็ที่350
150
ใช่จะปักดิน
จุ่มลงมามีสองแผลไม่ไหวนะ
งานนอกอะไรอย่างเงี้ย
นิ่งนะครับ
ใช่อยู่ ยังไม่มีฟองอากาศดันขึ้นมา เราก็เชื่อมหนาอยู่นะเนี่ย
ใช่พอกให้หนา
ใช่
แรงดันที่อัดเข้าไปในท่อนี้เท่าไหร่
เกือบ400ครับ400
400 ปอนด์
จริงๆเครื่อง balance อยู่ที่ประมาณ250สูงกว่า
PSI
ครับถ้ารั่วก็รั่วไปเลย
นิ่ง
ไอ้ที่ซึมๆนี่คือออกมาหมดแล้วเพราะว่าดันไปสูง
ฮะ อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ใช่ไหม
มันมีบุ๋ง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 อะไรอะที่มันเกาะ
อากาศ
ตะกี้
ตามซอกฟิน
ครับ
ตะกี้เอามือไปจับ
ผมว่านะ
เอามือไปจับ
ฝุ่นที่มันเกาะแล้วน้ำมันเข้าไปไม่ถึง
เดี๋ยวแป๊บนึง
มีอากาศอยู่
มันน่าจะเป็นอากาศตามซอกฟิน
ไม่ใช่
ถ้ามันรั่วมันจะถ้ามันรั่วบางๆมันจะเป็นภัยน้ำขึ้นมาเป็นแบบเส้นขึ้นมาเลย
ฝอยๆนะ
ครับ แต่ถ้ารั่วแรงก็จะเป็นฟอง
ได้อยู่
อยู่แล้ว หกตาแล้ว
เราเจอรั่วแผลที่สองนะคะ หลังจากที่เราเชื่อมไปแล้วเราอัดในโตก็มาเจอแผลด้านในนะคะ
อยู่ด้านใน
ตรงนี้ตรงนี้
เอาบอกจิ้งจกเหรอ เอาไหม
ไม่มีเหรออยู่ตรงไหน
เอาให้ อัน
จะเชื่อมด้านนี้ให้ความร้อนพอง
อืม นี้ดูรั่วข้อที่สอง รูเล็กนิดเดียวเองค่ะ
8 ปี
เราจะมาดูว่ามันจะอยู่ไหม เฮ้ยนิ่งอยู่นะ ต้องเคาะมันนะกระตุ้นนะ
ลองดู ผมก็เลยจะได้พวกงานไอทีมาด้วย งานกล้องงานอะไร
อืม
แต่ก่อนทำหมดละงานกล้องงานจาน หลังๆมามีแต่แอร์
ก็ลองดูดิ ได้ปะ
อ๋อมีแล้วไอ้กล้องวงจรปิดใช่ไหม
ลองดูเลย ใช่กล้องวงจรปิด
ก็ไม่ขึ้นนะ
ไอ้จานดาวเทียมก็ยังใช้กันอีกเหรอพี่
ไม่ค่อยคุ้มอะนู่นเวลาไปจูนจานลูกค้าหลังคานะ
ไม่มีค่าความเสี่ยง
ใช่ครับสามข้อเลยนะสงสัยอะสรุปว่ารั่วสอง
อืมอืม
บางทีมันไหลไปหากันน้ำมันอะ
น้ำมันไหลกันนะอ่ะที่ด้านนี้
ต้องเอาให้แน่ใจเพราะว่าถ้าประกอบไปแล้วมัน rework มันเสียเวลา
อ่ะฮะ
มาแก้งานงานซ้ำ
พอมีเวลา
อ๋อเป็นบ้านไม่ใช่คอนโด
นิ่งนะ นะครับ
ถ้าคอนโดมาไล่แล้วพี่จะทำถึงกี่โมง
ใช่
ขอใบอนุญาตใคร
ผมไม่ติดบ้านเดียวเขาก็ไล่นะบ้านเดียวกำลังขึ้นเขาไล่แถวรามอินทราพวกคาเซ่
อ๋อ
ไปกันติด
คาซ่าป่ะ
คาซ่าติดสีทางเนี่ย
เออ
คาซ่าเนี่ยคาเซ่ ร้อนก็ต้องบานใหม่
ทำไมอ่ะ เราก็ประกอบโครงคอยแอร์แล้วนะคะ นี่เราก็ทำการล้างเรียบร้อย ล้างโครงให้ด้วยนะ เพจหลัง ขาวสะอาด
One stop service
มันได้แอร์ใหม่แหละ
เฮ้ย
อันนี้โครงคอยเย็นที่เราเชื่อมรั่วนะคะ ฝั่งนี้ที่รั่ว ก็เรา ทำการพ่นสีวานิชนะคะ พ่นลงไปทั้งซ้ายและขวาเรียบร้อยค่ะ นี่เดี๋ยวรอมันแห้งนิดนึง เดี๋ยวตากแดดไว้ สำหรับตัวนี้เราก็ล้างฟินคอยให้ เรียบร้อย
โอเคคบกันนะเดี๋ยวมีคอนแทคเดียวมีปัญหาอะไรเรียก
29 29.54 เป๊ะเลย
อันนี้มันนะ
ไม่
นี่เช็ค leak ใช่ เท่าไหร่เนี่ย มันกินอยู่ที่580กินที่580ก
กรัม
รัม
ไม่น่าถึงกิโลอ่ะ
โลไม่ไหว580โลเนี่ยตัวใครตัวมันนะ
วันหลังมาเติมใหม่อ่ะน้ำยาหมด
ไม่น่า
น้ำยาพี่ผม
ถังนี้น่าจะแค่3 โลอ่ะ
ถัง3 โล
แต่ถ้าอากาศเย็นก็ดันไม่ค่อยเข้า
อะไรเดี๋ยวไดบอกผมเป่า
บางทีเติมเป็นแก๊สกว่ามันจะเข้าครับบางที เปิดนานๆไปเป็นน้ำแข็งอ่ะไม่มีแรงดันอย่างเงี้ยมันเย็นจัด ชัดหน่อย005ก็580โอเค
ไม่อากาศ
ใช่ลืม
แล้วก็กด
เนี่ย แค่นั้นเหรอ เต็มแล้ว เกิน นิดนึง
แถม
โอ้แถมมาพอดี
590แถม10 กรัม
ตอนผมทำไอทีนะมันต้อง
แอม 3.5 นะครับ จาก 4.5
ว่าอะไรว่าไม่
<laughs> แรงดันนะครับอยู่ที่ ขยับมาที่160แล้วนะ 150 160 โอเคครับ
ใจได้ เดี๋ยวปืนหรือเอาหมัดมาต่อย
แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ